เวลาเราทำงานไปเรื่อยๆเนี่ย เอ๊ะ ทำไม เราไม่ประสบความสำเร็จอย่างหนึ่ง แล้วก็คนรอบข้างเนี่ยแบบ รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเราไม่ให้ความร่วมมือนะ จนงานไม่ประสบความสำเร็จหรอก นะครับ อันเนี้ย ผมจะใช้คำว่า อีโก้ นะครับ คือมนุษย์เนี่ยนะฮะ ใช้อีโก้ตัวเองเนี่ยนะฮะแบบไม่ค่อยรู้ตัวเองด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมขยายคำว่าอีโก้นิดนึง อีโก้ก็คือว่า อาจจะเป็นสิ่งที่แบบสร้างตัวตนเราขึ้นมา อาจจะเป็นความมั่นใจ หรือแม้กระทั่งความอ่อนแอนะครับ หรือ การที่เอาใจตัวเองนะครับ แล้วก็ อาจจะมีเขาเรียกว่าความไม่ยืดหยุ่น สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ เราอาจจะใช้โดยไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ เพราะว่า มันจะเป็นโดยเฉพาะคนที่แบบเขาเรียกว่ามีความมั่นใจตัวเองสูง หรืออาจจะเป็นคนที่เรียนสูงๆ หรืออยู่ในตำแหน่งหน้าที่สูงๆเนี่ย นะฮะ สิ่งเนี้ย นะฮะ หรืออีโก้เนี่ยมันเกิดขึ้นกับคนเหล่านี้ได้ง่ายนะฮะ ได้เยอะด้วย แล้วก็โดยที่เขาไม่รู้ตัว นะครับ เพราะงั้นเนี่ย สิ่งที่เราต้องตระหนักรู้ก็คือว่า เราต้องรู้ว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วอีโก้เราคืออะไรนะครับ แล้วก็อีโก้เนี่ยมันมีผลกระทบกับชีวิตเราอย่างไร แล้วก็มันมีผลกระทบกับคนอื่นอย่างไร นะครับ คุณต้องแยกคำว่านะฮะ อีโก้ ของคุณให้แม่นก่อน ให้รู้ก่อนว่ามันคืออะไร แล้วก็ผลกระทบมันคืออะไร นะครับ แล้วก็ผมอยากใช้อีกคำหนึ่งนะฮะ เขาเรียกว่า ตัวตนที่สูงกว่านะฮะ สูงกว่าอะไร สูงกว่าอีโก้นี่แหละ นะฮะ ซึ่งมันมีนะฮะว่า เวลาเราใช้ตัวตนที่สูงกว่านะฮะ ภาษาอังกฤษเขาจะเรียก higher self เนี่ยนะครับ มันจะได้ผลกว่านะฮะ เช่น เราอาจจะเป็นคนที่แบบมีความคิดแบบ เห็นใจคนอื่น เห็นมุมมองคนอื่นนะฮะ รักคนอื่น แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยนะฮะ วินวินนะครับ นะฮะ ในหลายๆสถานการณ์ เนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมว่าที่เขาเรียกว่าเป็น higher self นะครับ ที่สามารถ มาทำงานแทนอีโก้ได้ นะครับ เพราะงั้นตอนนี้ในเริ่มต้นเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าคุณมีทั้งอีโก้แล้วก็ higher self เนี่ยอยู่ในตัวคุณ แล้วคุณจะใช้งานตัวไหน แล้วก็คุณจะสามารถ เขาเรียกว่า control มันได้ว่า อ้าว งั้นฉันจะใช้ higher self มากกว่า ego นะครับ อันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยทำงานได้ประสบความสำเร็จมากขึ้นครับ